คืนที่ฝนตกเขาเพียงแค่ตั้งใจกลับมาที่บ้านหลังเดิม แต่สิ่งที่รออยู่กลับไม่ใช่ความเงียบหรือความว่างเปล่า มันคือเสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นในบ้านที่ปิดตายมานานหลายปี ภาพของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นลีลาวดี เธอคืออดีตที่เขายังจดจำ หรือคือบางสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อความทรงจำเริ่มมีชีวิต ฤดูนี้จะพาเขาไปพบกับความจริง ที่อาจเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาลฉันไม่คิดเลยว่าการกลับมาที่เมืองเล็กแห่งนี้ จะทำให้หัวใจเต้นแรงเหมือนวันแรกที่จากมา ถนนสายเดิมทอดยาวใต้แสงอาทิตย์อ่อน เสียงล้อรถบดกับพื้นหินดังชัดในความเงียบ กลิ่นหอมของกาแฟจากร้านริมทางลอยแตะจมูก ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่คนบางคนหายไป ฉันจอดรถหน้าบ้านหลังเก่า ประตูไม้ที่เคยส่งเสียงเอียดอาร์ตเมื่อเปิดออก วันนี้เงียบสนิท มีเพียงเงาของต้นลีลาวดีที่ทาบอยู่บนกำแพง เหมือนเธอยังยืนอยู่ตรงนั้น รอยยิ้มจางๆของเธอยังลอยอยู่ในความทรงจำ วันนั้นเรายืนอยู่ใต้ฝน มือของเธอสั่นเล็กน้อยแต่ยังจับมือฉันแน่น ถ้ามีวันหนึ่งเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเธอพูด อย่าลืมว่าฤดูนี้เคยเป็นของเรา ฉันหัวเราะในตอนนั้น คิดว่าไม่มีทางที่เราจะหายไปจากกัน แต่วันนี้คำพูดของเธอกลับดังขึ้นในใจ เหมือนเสียงของลมที่พัดผ่านหน้าต่างเก่า ฉันเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่น ผ้าม่านสีขาวยังพลิ้วไหวเบาๆ แสงอาทิตย์ลอดเข้ามาเป็นลาย โต๊ะไม้ตัวเดิมยังมีรอยแก้วน้ำที่เธอวางไว้ รอยนั้นไม่เคยจางไปเลย ฉันหลับตาเหมือนเธอกำลังยืนอยู่ตรงหน้า น้ำเสียงอ่อนโยนของเธอกระซิบว่า ฤดูนี้จะพาเธอกลับมาหาฉันอีกครั้งใช่ไหม หัวใจฉันสั่น คำตอบติดอยู่ตรงปลายลิ้น แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา เสียงลมพัดแรงขึ้น ใบไม้ร่วงกราวลงตรงระเบียง ฉันหันไปมองเห็นภาพบางอย่างสะท้อนในกระจก ภาพของเธอในชุดเดิมที่เคยใส่ในวันจากลา สายตาเธอมองตรงมาที่ฉัน นิ่งสงบ แต่เต็มไปด้วยคำถาม ฉันขยับเข้าไปใกล้ มือสั่นจนแทบยกไม่ขึ้น แสงจากหน้าต่างสะท้อนผ่านกระจกอีกครั้ง ภาพนั้นค่อยๆจางหาย เหลือเพียงฉันกับความว่างเปล่าในห้อง เสียงนาฬิกาเก่าดังขึ้นทีละจังหวะ เหมือนกำลังนับถอยหลังบางอย่าง บางสิ่งที่ฉันยังไม่เข้าใจ ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนเริ่มโปรยลงมาอีกครั้ง ฤดูนี้กลับมาเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ไม่รู้ว่าหัวใจของฉัน ยังจะได้กลับไปหาเธออีกหรือไม่ฉันยืนนิ่งอยู่กลางห้อง เสียงฝนข้างนอกยังคงตกไม่หยุด แต่เสียงฝีเท้าที่ดังมาจากชั้นล่างกลับชัดเจนกว่า จังหวะนั้นสม่ำเสมอ ไม่รีบร้อนไม่ช้าเกินไป เหมือนคนที่รู้ดีว่ากำลังจะมาหาใคร ฉันพยายามรวบรวมลมหายใจ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นในอก กล่องไม้ในมือยังอุ่นราวกับเพิ่งถูกเปิดโดยเธอเมื่อครู่ ข้อความในกระดาษยังแผ่วอยู่ในหัว ฉันยังอยู่ตรงนี้ ฉันค่อยๆเดินออกจากห้อง พื้นไม้ใต้เท้าแผ่วเสียงเบา แต่กลับดังชัดในความเงียบของบ้านหลังนี้ กลิ่นอายเก่าก่อนเริ่มกลับมา กลิ่นสบู่ที่เธอใช้ กลิ่นผ้าปูเตียงที่ตากแดดอ่อนในฤดูฝน ทุกสิ่งเหมือนถูกปลุกให้มีชีวิตอีกครั้ง เสียงฝีเท้านั้นหยุดลงตรงบันได ฉันชะงัก เงาเล็กๆทาบอยู่บนพื้น ร่างของใครบางคนยืนอยู่ตรงเชิงบันได ฉันมองไม่เห็นหน้า มีเพียงเงาใต้แสงไฟสีเหลืองที่สั่นไหวไปตามแรงลม ใครอยู่ตรงนั้น ฉันถามออกไป เสียงของตัวเองเบาและสั่นจนแทบฟังไม่ออก เงานั้นขยับเล็กน้อย ไม่ตอบไม่หนี แต่ยืนนิ่งเหมือนรอให้ฉันลงไป ฉันสูดลมหายใจลึก ทุกก้าวที่ก้าวลงเหมือนลากเอาความกลัวลงไปพร้อมกัน บันไดไม้ส่งเสียงดังเอียดเบาๆทุกครั้งที่เท้าแตะ จนกระทั่งมาหยุดอยู่ตรงหน้า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ประตูหลังบ้านกลับเปิดแง้มไว้ ผ้าม่านปลิวเบาๆตามแรงลมเย็นที่พัดเข้ามา ฝนยังตกพรำ หยดน้ำกระเด็นเข้ามาเปียกพื้นเป็นวงกลม ฉันเดินไปใกล้ประตู สายตาจับจ้องไปที่สวนหลังบ้าน ทุกอย่างเงียบสงัดมีเพียงแสงฟ้าผ่าที่วาบขึ้นเป็นระยะ ในจังหวะหนึ่งฉันเห็นเงาร่างของผู้หญิง ยืนอยู่ใต้ต้นลีลาวดีต้นเดิม มือของเธอถือร่มสีขาวที่ฉันจำได้ดี เธอเงยหน้าขึ้น แม้จะอยู่ไกลแต่ฉันเห็นแววตานั้นชัดเจน แววตาที่ทั้งอบอุ่นและเศร้าในเวลาเดียวกัน เธอยกมือขึ้นช้าๆ ราวกับเรียกให้ฉันเดินตามไป ฉันรู้สึกได้ถึงแรงดึงบางอย่างในหัวใจ ขาก้าวไปเองโดยไม่ต้องคิด ฝนเริ่มหนักขึ้น เสียงของมันกลบทุกอย่างจนไม่เหลือแม้แต่เสียงหัวใจตัวเอง พอเดินมาถึงต้นไม้ ร่างของเธอก็หายไป เหลือเพียงร่มสีขาวคันนั้น วางพิงอยู่กับลำต้นเปียกชื้น หยดน้ำยังไหลจากปลายร่มเหมือนเพิ่งถูกถือไว้เมื่อครู่ ฉันก้มลงหยิบมันขึ้นมา มือสั่น ร่มคันนั้นยังคงอุ่น เหมือนเธอยังอยู่ตรงนี้เพียงไม่กี่วินาทีก่อนฉันมาถึง ในขณะที่ฉันยืนอยู่ตรงนั้น สายตาก็เหลือบไปเห็นบางอย่างวางอยู่ตรงโคนต้นไม้ เป็นซองจดหมายสีซีดถูกฝนเปียกจนหมึกเริ่มเลอะ ฉันเปิดออกช้าๆ ข้างในมีรูปถ่ายหนึ่งใบ เป็นรูปเราสองคนยืนยิ้มให้กัน วันที่ถ่ายรูปนั้นฟ้ายังใสและเต็มไปด้วยกลิ่นดอกไม้ แต่สิ่งที่ทำให้ฉันขนลุก คือข้อความที่เขียนด้านหลังรูป ถ้าเธอได้พบสิ่งนี้แปลว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะกลับมาพบกันอีกครั้ง ลมเย็นพัดสวนให้กลีบดอกลีลาวดีปลิวร่วงลงมา กลีบหนึ่งตกลงบนมือฉัน อุ่นเหมือนสัมผัสของเธอ แล้วทันใดนั้นเสียงประตูบ้านปิดลงดังปัง ฉันหันกลับไป แสงในบ้านดับสนิท และในความมืดนั้น มีเงาของใครบางคนยืนอยู่หลังหน้าต่าง นิ่งไม่ไหวติง เหมือนกำลังมองฉันอยู่จากในนั้น แต่เมื่อฉันกระพริบตาอีกครั้ง เงานั้นก็หายไป ฝนยังคงตก ฉันยังถือร่มของเธอไว้แน่นในมือ หัวใจเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ และคำหนึ่งผุดขึ้นมาในใจ คำที่เธอเคยพูดไว้ในคืนสุดท้ายก่อนจากลา ฤดูหน้าที่เรากลับมาพบกันเธอจะยังจำฉันได้หรือเปล่า แต่คืนนี้ บางอย่างในสายฝนเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง เหมือนคำตอบนั้นกำลังเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าวเสียงฝนยังคงตกไม่หยุดฉันยืนนิ่งใต้ต้นลีลาวดีมือถือร่มของเธอไว้แน่นอีกมือกำรูปถ่ายที่หมึกเริ่มเลือนกลิ่นดอกไม้ลอยในอากาศเหมือนกลิ่นความทรงจำของเธอกลับเข้าบ้านเถอะเสียงนั้นอ่อนโยนราวกับยังอยู่ตรงนี้ฉันเดินกลับเข้าไปบ้านทั้งหลังสว่างขึ้นแสงสีทองอาบทั่วห้องบนโต๊ะมีกล่องไม้และโน้ตแผ่นหนึ่งเขียนว่าขอบคุณที่กลับมาในฤดูของเราน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวฉันเงยหน้ามองนาฬิกาที่ชี้เที่ยงคืนพอดีเสียงตติเตือนดังแผ่วเบาฉันยิ้มบางๆรู้แล้วว่าบางคนไม่จาก มันเป็นต้องกลับมาเพื่อจะอยู่พวกเขาแค่ต้องการให้เรายังจำได้ในฤดูที่หัวใจยังเต้นชื่อเดียวกัน